สวัสดีครับ โยโย่ RCMG กลับมาแล้วครับ วันนี้เรามาพบกับกล่องบาสเกตบอลอีกครับ 2023-2024 ครับ บาสเกตบอล NBA Panini Select นะครับ กล่องนี้เป็นกล่อง Mega Box กล่องนี้เราก็มาหาเหมือนเดิมครับ RC Victor Wembanyama กล่องนี้เขาจะการันตี Blue Crack Ice 8 ใบนะครับ หรือไม่ก็เป็น Prizm แล้วก็สามารถลุ้นลายเซ็นได้ แล้วก็มีใบพิเศษลาย Elephant ครับ ลายช้างครับ Blue Crack Ice ก็ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับ ถ้าเป็น ส่วนลายช้างก็ประมาณ 70,000 กว่าบาทครับ กล่องนี้ผมได้มาประมาณ 69.95 เหรียญครับ 2,580 บาท ราคาใน USA นะครับ ก็ซื้อมา กล่องนี้ 1 กล่องก็มีอยู่ 8 แพ็คครับ แพ็คหนึ่งก็มีการ์ดอยู่ 4 ใบ การ์ด 4 ใบมาลุ้นกัน ได้ Blue Crack Ice ก็ อาจจะเท่าทุนถ้ามันไม่ใช่ลายไอ้ courtside นะครับ แต่ถ้าเป็น courtside ก็ประมาณ 7-8 พัน แต่ถ้าเป็นได้ลายช้างก็ประมาณ 70,000 ใบแรกมาแล้ว เป็นของเซลติกครับคริสแตปโปซิงกิสนะครับ ของบอสตันเซลติกที่ได้แชมป์ NBA ไปล่าสุด ใบที่ 2 Select เป็น RC ครับ ใบที่ 3 เป็น Green White Purple นะครับ ของ OKC นี่ครับ Blue Crack Ice ข้างหลังนี่เป็นแบบนี้ นั่น มาแล้วของทีมเลเกอร์นะครับ Blue Crack Ice มันจะมี Blue Crack Ice เกือบทุกซองนะครับแอนโทนีเดวิส ของLA Lakers ซองที่ 2 ครับ Blue Crack Ice เฮ้ย เห็น ลาเมโลบอล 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 กล้องโฟกัสหน่อย ลาเมโลบอล อันนี้ยังเป็นไป base อยู่นะครับ ลาเมโลบอล อันนี้ก็เป็น Premier Level อันนี้ก็ใบ base Rookie Revolution RC แล้วก็โอ้โหนี่ไงสเตฟเคอร์รี่ ชอบมากเลยคนนี้ Blue Crack Ice ของสตีเฟนเคอร์รี่ครับสเตฟเคอร์รี่ ของ Golden State Warrior เดี๋ยวราคาเช็คใน eBay ให้นะครับสเตฟเคอร์รี่ Blue Crack Ice น้ำแข็งสีน้ำเงิน ซองที่ 3 ครับ ซองที่ 3 อันนี้เป็นกล่อง Mega Box นะครับ ราคา 69.95 เหรียญใบ base มาแล้วแต่เป็น base RC ครับโคบี้บราวน์ แล้วก็ลูก้าดอนชิกนี่ลูก้าดอนชิก ใบข้างหลัง rookie ครับอัลซาทอมสัน อัลซาทอมสัน RC แล้วก็ Blue Crack Ice ใบข้างหลังอีกไม่ใช่เวมบี้ เป็น R แต่เป็น RC อยู่ ใบข้างหลังก็เป็น RC ใบนี้ก็อาซาทอมสันก็ RC Blue Crack Ice ใบข้างหลังเป็น RC ครับของทีมพิสตัน การ์ดใบถัดไปเฮ้ยไม่ใช่การ์ด2ถัดไป ซองนึงก็มีอยู่4ใบครับ เมื่อเห็นใบสีข้างหลังแล้ว แบรนดินโพซินสกี้นะครับอันนี้ RC คนนี้ก็ดังอยู่ ฟอร์มดีอยู่ครับ RC คนนี้แต่อันนี้มันเป็นใบ base เนาะใบ base ราคาน่าจะไม่ถึง100ใบถัดไปก็ยังเป็นใบ base อยู่ อันนี้น่าจะเป็น silver ครับใบ silver เฮ้ยกล้องลืมโฟกัสนี่ข้างหลังนี่แหละ ข้างหลังนี่ใบลันน่ะแต่เห็นชื่อไปก่อนแล้วอ่ะ ใบลันอ่ะเป็น pink อ่ะ ใบลันทับ99เอ้ยกล้องโฟกัสหน่อยนี่ใบลันทับ99จอห์นสันครับคาเมรอนจอห์นสัน คาเมรอนจอห์นสันทับ99เฮ้ยถ้าได้9ทับ99ของ Wembanyama คงราคาดีน่าดูอะ <laughs> หวังโลภมากโลภมากเขาออกไปแล้ว99คาเมรอนจอห์นสัน ซองถัดไปครับ ซองถัดไปใบ base แอนโทนีเอ็ดเวิร์ด แล้วก็ RC แล้วก็เอ้ยใบข้างหลังแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดอีกแล้วเป็น Blue Crack Ice ของแอนโทนีเอ็ดเวิร์ด แอนโทนีเอ็ดเวิร์ด Blue Crack Ice น้ำแข็งสีน้ำเงินแอนโทนีเอ็ดเวิร์ด แอนโทนีเอ็ดเวิร์ดฤดูกาลที่แล้วก็ฟอร์มดีมากเลย ซองถัดไปครับ ซองถัดไป นี่ใบ base card มี base card อยู่ อันนี้ silver แล้วก็โอ้ลาเมโลบอล Blue Crack Ice ลาเมโลบอล ซองที่7ไปซองที่7ซองที่7แล้ว ใกล้เสร็จแล้ว ซองที่7ใบ base เอามาก่อน base เป็น RC ใบที่สอง ก็ยังเป็นใบที่สาม เควินดูแรนนั่นไงวิกเตอร์มาแล้วเฮ้ยบูม Victor Wembanyama เฮ้ย Blue Cracked Ice Wembanyama แต่มันเป็น เป็นโอ้ยเป็น Concord นะครับ Wembanyama Victor Wembanyama อยากได้ Premier Level หรือไม่ก็ courtside เดี๋ยวเช็คราคา eBay ให้นะครับ Victor Wembanyama Blue Cracked Ice สวยๆต้องเก็บไว้ต้องเก็บไว้ เดี๋ยวรอเปิดฤดูกาลแล้วก็ฟอร์มดีกลับมาเดี๋ยวราคาก็คงขึ้นตอนนี้มัน ปิดฤดูกาลอยู่ราคาการ์ดก็ลงมานิดหน่อย เดี๋ยวเปิดฤดูกาลมาเดี๋ยวราคาขึ้นเอง ซองสุดท้ายครับโอ้ Wembanyama มาแล้วซองสุดท้ายมันจะได้อะไรไอ้ใบ run เลยเนี่ยไม่น่าได้แล้วบ้าง Wembanyama ก็มาแล้ว run 99ก็ไปแล้ว ใบแรกใบที่สองลูก้า ใบที่สองลูก้าใบที่สาม กับหน้ากับหลัง เฮ้ยกับหัวกับท้ายไม่ใช่ แล้วก็สุดท้าย นิโคล่าโจคิช ใบ Blue Cracked Ice นิโคล่าโจคิช ของนักเก็ต จบไปแล้วได้ Wembanyama มาหนึ่งใบ